ครับก็เรียนคณาจารย์ที่เคารพนะครับ แล้วก็สวัสดีผู้เข้าร่วมประชุมที่รักทุกท่านนะครับ ผมไชยวัฒน์ ช่วยชูสกุลครับจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับ วันนี้ก็ออกมาพูด topic เรื่อง New Paradigm for Cartilage Treatment นะครับ เป็นในส่วนของ Marrow Stimulation นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทางอนุสาขาเวชศาสตร์การกีฬานะครับที่ให้โอกาสมาพูดในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นก็เริ่มด้วยเคสนะครับ ก็เป็นผู้ป่วยชาย 50 ปีนะครับ ก็มี right knee pain นะครับ คนนี้เนี่ยมี BMI ประมาณ 32 นะครับ ก็ diag เป็นในส่วนของ full thickness cartilage defect นะครับ ที่ตำแหน่ง medial femoral condyle นะครับ ขนาดประมาณ 2.5 ตารางเซนนะครับ procedure ที่ทำก็คือเป็น microfracture นะครับ ใน scenario แบบนี้เนี่ยก็คือเป็นที่ทราบกันดีครับว่าถ้าเกิดทำในส่วนของ microfracture ไปเนี่ยโอกาสที่ outcome จะไม่ค่อยดีค่อนข้างสูงนะครับ ก็ในวันนี้ก็จะพูดว่ามี factor ใดบ้างนะครับ ที่จะส่งผลต่อ outcome แล้วก็ถ้าเกิดเราจะทำในส่วนของ microfracture เนี่ยเราจะมีวิธีการอะไรบ้างที่ทำให้ result ของเราเนี่ยดีที่สุดนะครับ Introduction นะครับ ก็เป็นที่ทราบกันดีครับว่าในส่วนของ knee arthroscope เนี่ยเป็น most common procedure นะครับ ในส่วนของ sport medicine นะครับ พบว่าจากการทำ scope ทั้งหมดเนี่ยพบในส่วนของ full thickness cartilage defect เนี่ยประมาณ 7-11%นะครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ยเกิดในส่วนของ medial femoral condyle นะครับ พบประมาณ 58%ด้วยกันนะครับ โดยมี defect area เนี่ยประมาณ 2.1 บวกลบ 1.5 ตารางเซนนะครับ ในส่วนของ mesenchymal stem cell stimulation เนี่ยก็คือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเป็น microfracture นะครับ procedure เนี่ยได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายนะครับ เพราะเป็น procedure ที่ค่อนข้างจะปลอดภัยนะครับ แล้วก็ไม่แพง แล้วก็ทำได้ง่ายนะครับ principle ของการทำ microfracture ก็คือการทำให้เกิด bleeding นะครับ ออกมาในบริเวณในส่วนของ cartilage defect นะครับ ก็จะเกิดในส่วนของ fibrin clot formation นะครับ พอเกิด fibrin clot formation แล้วก็ในส่วนของ mesenchymal stem cell เนี่ยก็จะเกิด proliferation differentiation แล้วก็เกิด healing process เกิดขึ้นนะครับ Consideration ที่เราจะพิจารณาในการเลือก treatment คนไข้เนี่ยหลักๆ ก็มีอยู่ด้วยกันในส่วนของ patient selection นะครับ ในส่วนของ surgical technique นะครับ แล้วก็มีในส่วนของ rehabilitation นะครับแล้วก็เทรนในปัจจุบันแล้วก็ในอนาคตว่าจะมีวิธีอะไรบ้างที่มาทำให้ในส่วนของ marrow stimulation เนี่ยมี outcome ที่ดีนะครับ เรามาเริ่มกันที่ในส่วนของ patient selection นะครับ แน่นอนครับในส่วนของการพิจารณาในการรักษาคนไข้ในการทำ microfracture เนี่ยส่วนของ defect size เนี่ยเป็นส่วนสำคัญนะครับ เป็นที่ทราบกันดีครับว่าถ้าเกิดมี defect size มากกว่า 4 ตารางเซนเนี่ย outcome จะไม่ค่อยดี เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็น contraindication นะครับ ในส่วนของ 2-4 ตารางเซนเนี่ย study ต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะ controversy ครับ บาง study บอกว่าเป็น fair outcome ครับ บาง study บอกว่ามี good outcome ในกลุ่มคนไข้ที่มี defect ขนาดนี้นะครับ แต่ที่แน่ๆคือถ้าเกิด defect น้อยกว่า 2 ตารางเซนเนี่ย good outcome ทุกคนครับ การที่จะ treat คนไข้ในส่วนของ microfracture ในคนไข้ที่มี defect ประมาณ 2-4 ตารางเซนเนี่ยต้องระวังในกลุ่มคนไข้ที่เป็น high impact sport นะครับ เพราะว่าในกลุ่มนี้เนี่ย outcome จะไม่ค่อยดีครับ ถัดมาเรารู้ว่า defect มากกว่า 2 ตารางเซนเนี่ยต้องทำการรักษานะฮะแต่ถ้าเกิด defect น้อยมากๆเนี่ยบางครั้งอาจจะไม่ต้องทำนะฮะเช่นในส่วนของกลุ่มคนไข้ที่มี asymptomatic cartilage defect นะครับโดย diameter เนี่ยน้อยกว่า1เซนติเมตรนะครับคือถ้าเกิด diameter น้อยกว่า1เซนติเมตรเนี่ยในส่วนของ rim stress เนี่ยก็คือที่เกิดบริเวณในส่วนของ cartilage rim เนี่ยก็จะมี stress ได้ใกล้เคียงกับ normal cartilage นะครับแต่กลับกันฮะถ้าเกิดมีในส่วนของ cartilage defect เนี่ยขนาด diameter มากกว่า1เซนติเมตรเนี่ยพบว่าจะเกิด stress ที่เกิดขึ้นในบริเวณ cartilage rim เนี่ยมากนะครับส่งผลยังไงฮะถ้าเกิดเราไม่ treat เนี่ยก็ส่งผลให้เกิด further ในส่วนของ cartilage defect มากยิ่งขึ้นนะครับ ถัดมา location มีผลหรือเปล่านะครับก็พบว่าในตำแหน่งต่างๆ ที่เกิด cartilage defect เนี่ยมีผลต่อ outcome นะครับพบว่าในส่วนของ medial femoral condyle เนี่ยถ้าเกิด treatment แบบ microfracture เนี่ยจะให้ outcome ดีที่สุดถ้าเทียบกับ area บริเวณอื่นนะครับ ถัดมาในกลุ่มอายุครับ แน่นอนครับการรักษาในส่วนของ cartilage repair เนี่ยคล้ายๆกับการรักษาแบบอื่นก็คือถ้าเกิดกลุ่มในคนไข้ที่มีอายุมากเนี่ย result หรือ outcome เนี่ยจะไม่ค่อยดี ก็มีหลายการศึกษาวิจัยด้วยกันนะครับ ก็คือประมาณ3การศึกษาวิจัย มีการเปรียบเทียบคนไข้ออกเป็นกลุ่มที่น้อยกว่า 30 ปี มากกว่า 30 ปี น้อยกว่า 40 ปี แล้วก็น้อยกว่า 45 ปีนะโดยทั้ง 3 การศึกษาวิจัยเนี่ยก็report ตรงกันครับว่าในกลุ่มคนไข้ที่มีอายุน้อยเนี่ยจะมี clinical outcome ที่ดีกว่า แล้วก็มี MRI finding ที่ดีกว่า อย่างมีนัยสำคัญทางสถิตินะครับ ถัดมาในกลุ่มคนไข้อ้วนครับ อ้วนเนี่ยตัดที่เท่าไหร่นะครับ ก็คือถ้าเกิดกลุ่มคนไข้ที่มี BMI มากกว่า 30 เนี่ยพบว่าในส่วนของ outcome ในการรักษาแบบ microfracture เนี่ยไม่ค่อยดีนะนี่เป็น contraindication ที่เราไม่ควรจะ treat โดยใช้วิธี microfracture นะครับ ก็ดังแสดงนะครับ แต่ถ้าเกิดบาง condition ถ้าเกิดเราแก้ไขได้แล้ว เช่น malalignment เนี่ยเราก็สามารถ treatment ในส่วนของ microfracture มาเป็น combined treatment ได้นะครับ ถัดมาในส่วนของ surgical technique นะครับ ถ้าเกิดสมมติเราเลือกคนไข้แล้วว่าคนนี้เนี่ยเราจะทำในส่วนของ microfracture นะครับ มันก็จะมีเทคนิคต่างๆ ที่จะช่วยให้ outcome ของเราออกมาดีนะครับ principle ของ microfracture ก็อย่างที่กล่าวไปก็คือ เพื่อที่จะ increase ในส่วนของ concentration ของ mesenchymal stem cell มาในส่วนของบริเวณ cartilage defect นะครับ ปัจจัยที่ 1 ก็คือการเตรียมนะครับก็เป็น defect preparation นะครับพบว่าเมื่อไหร่ที่เกิด cartilage injury เนี่ยก็จะมี 2 ส่วนด้วยกันก็คือในส่วนของ cartilage rim กับ base ในส่วนของ cartilage นะครับในส่วนของ cartilage rim เนี่ยพบว่าส่วนใหญ่จะเกิดแบบเป็น flap cartilage injury นะครับการเกิด flap cartilage injury เนี่ยก็คือหลังจากการ treatment เนี่ยส่วนใหญ่จะให้ outcome ที่ไม่ค่อยดีนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้อง debride ในส่วนของ flap ที่เกิดขึ้นนะครับ การ debride เนี่ยก็คือจะใช้ในส่วนของ curette ก็ได้ครับ หรือว่าจะใช้ในส่วนของ shaver ก็ได้นะครับ ก็คือ debride ให้ขอบในส่วนของ cartilage เนี่ย stable นะครับ หลังจากนั้นปัจจัยต่อมาก็คือในส่วนของ base ในส่วนของ cartilage defect นะครับ พบว่าส่วนใหญ่จะเป็นในส่วนของ calcified cartilage นะครับ ก็จะเห็นเป็นม่านสีขาวๆบางๆนะครับ ถ้าเกิดให้แนะนำก็คือเราควรที่จะ debride ในส่วนของ calcified cartilage ด้วยครับ การ debride เนี่ยสามารถใช้ในส่วนของ curette ก็ได้ หรือใช้ในส่วนของ shaver ก็ได้ แต่ถ้าเกิดจะใช้ในส่วนของ shaver ในการ debride เนี่ยแนะนำว่าควรจะปรับรอบของ shaver ให้ต่ำลงหน่อยนะครับ จากรูปทางด้านขวาก็เป็นเคสที่หลังจาก debride ในส่วนของ cartilage rim แล้วก็ในส่วนของ calcified cartilage แล้วนะครับ เราไม่ debride ในส่วนของ calcified cartilage ได้ไหม จริงๆก็ได้นะครับ แต่ที่ไม่ดีก็คือในส่วนของ result จะออกมาไม่ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ macro finding หรือว่า histological finding พบว่าถ้าเกิดเราทำในส่วนของการ debride ในส่วนของ calcified cartilage เนี่ย result จะออกมาดีกว่าอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ ถัดมาหลังจากที่เราเตรียม base เรียบร้อยแล้วนะครับ การทำ microfracture เนี่ย เราก็มีอาวุธหลายอย่างนะตั้งแต่ first generation จนถึงในปัจจุบันนะครับ สิ่งที่แตกต่างกันคือแตกต่างกันในส่วนของ shape นะครับ ในส่วนของ diameter นะครับ แล้วก็เทคนิคการทำก็คือความลึกว่าเราสามารถที่จะเลือกในการตอกลงไปเนี่ยลึกเท่าไหร่ ในส่วนของ shape พบว่าในส่วนของ first generation เนี่ยจะเป็นลักษณะเป็น cone shape นะครับ diameter ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ 2.5 มิลลิเมตรนะฮะ ในส่วนของ first generation เนี่ยส่วนที่ไม่ดีคืออะไร ส่วนที่ไม่ดีคือจะสังเกตรูป G นะครับ ถ้าเกิดเราทำการตอกลงไปเนี่ยพบว่าในส่วนของรอบๆเนี่ยจะเกิดในส่วนของ bone impaction เกิดขึ้นนะครับมิหนำซ้ำถ้าเกิดดูในแนวลึกเนี่ยก็จะพบว่าเกิด bone impaction เกิดขึ้นเช่นเดียวกันครับ การเกิด bone impaction เกิดขึ้นเนี่ยดีหรือเปล่า มันอาจจะดีในแง่ของ stable นะฮะ stability แต่ผลเสียก็คือว่าในส่วนของการทำ microfracture นี่สิ่งที่เราต้องการก็คือต้องการในส่วนของ mesenchymal stem cell ที่จะออกมา fill ในส่วนของ cartilage defect ถ้าเกิดในส่วนของ bone impaction เกิดขึ้นเนี่ย การออกมาในส่วนของ mesenchymal stem cell เนี่ยก็จะออกมาน้อยกว่าปกตินะครับ Depth ในส่วนของการตอก microfracture เนี่ยมีผลไหม โดยในอดีตการจะแนะนำว่าการทำ microfracture เนี่ยควรจะ create depth ประมาณ 2-4 มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งในปัจจุบันพบว่าไม่พอนะฮะ มีการทำการศึกษาวิจัยโดยการเปรียบเทียบการ create depth เนี่ยเทียบระหว่าง 6 มิลลิเมตรกับ 2 มิลลิเมตรนะครับ พบว่าการตอกลงไป 6 มิลลิเมตรเนี่ยจะให้ในส่วนของ mesenchymal stem cell ที่มา fill ในส่วนของ cartilage defect เนี่ยมากกว่าอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ Shape ของ awl เนี่ยมีผลหรือเปล่านะครับ ต้องบอกว่ามีผลนะครับ มีการเปรียบเทียบกันระหว่างอที่มีลักษณะเป็นทรงกระบอกปลายแหลมนะครับกับ cone นะครับ แล้วก็ในส่วนของทรงกระบอกปลายแหลมเนี่ยเปรียบเทียบโดยการมี diameter ที่แตกต่างกันนะครับ จากรูป A เนี่ยจะมี diameter 1มิลลิเมตรนะครับ รูป B เนี่ย diameter 1.25 รูป C เนี่ย diameter 2.5มิลลิเมตรนะครับ พบว่าถ้าเกิดใช้อที่มี diameter 1มิลลิเมตรเนี่ย การเกิด bone impaction หรือ compaction เนี่ยเกิดขึ้นน้อยกว่าการใช้ diameter 1.25 แล้วก็ 2.5 มิลลิเมตรอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติครับ มิหนำซ้ำนะครับก็คือการเกิด trauma เนี่ยก็จะเกิดน้อยกว่าด้วยครับ ถัดมานะครับก็คือการตอกลงไปเนี่ยควรจะตอกยังไงนะครับ ถ้าเกิดให้แนะนำก็คือควรที่จะตอกเป็นแบบตั้งฉากกับบริเวณ cartilage defect นะครับ แล้วก็ระยะห่างของแต่ละรูที่ create ในส่วนของ microfracture เนี่ยควรจะ create รูห่างกันเท่าไหร่ครับ ก็แนะนำว่าควรจะห่างกันประมาณ 3-4 มิลลิเมตรนะครับ ถามว่าการ create ระยะห่างที่น้อยกว่านี้มีประโยชน์ไหม ถ้าเกิด create ระยะห่างที่น้อยกว่านี้มีประโยชน์ครับ ก็คือจะมีในส่วนของ mesenchymal stem cell เนี่ยออกมามากยิ่งขึ้น แต่ก็เกิดผลเสียได้เช่นกันครับ อย่างที่ทราบกันดีว่าถ้าเกิดมีรูเล็กๆจำนวนมากเนี่ยห่างกันน้อยๆเนี่ยก็จะส่งผลต่อ stability ครับ เพราะว่าในส่วนของ subchondral stability เนี่ยจะมีค่าลดลงอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดให้แนะนำก็คือจะแนะนำว่าการ create microfracture เนี่ยควรจะห่างกันประมาณ 3-4 มิลลิเมตรครับ ถัดมานะครับเทรนด์ในอนาคตที่มีการพัฒนาแล้วก็มีการทำให้ outcome ในส่วนของการทำ microfracture เนี่ยได้ผลดีขึ้นมีการนำอะไรมาใช้บ้างนะก็จะมีการนำในส่วนของ mesenchymal augmentation กับ scaffold มาใช้นะครับ ก็เรียกเป็นเทคนิค MASS เทคนิคนะครับ ก็ principle ก็คือเพื่อที่จะ increase ในส่วนของ mesenchymal stem cell concentration นะครับ แล้วก็จะช่วยในส่วนของ stability ของ clot ที่เกิดขึ้นนะครับ สุดท้ายก็ในส่วนของ morphology ในส่วนของ subchondral bone ครับ ก็ในส่วนของ scaffold ที่ใช้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นในส่วนของ biodegradable แล้วก็ biocompatibility นะครับ การเกิด degradation rate เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะ match กับในส่วนของ cartilage formation นะครับ ในส่วนของ property ในส่วนของ scaffold เนี่ยก็จะต้องเป็น property ที่สามารถทนแรงโหลดได้นะครับ และที่สำคัญเนี่ยในส่วนของ structure เนี่ยก็ต้องเป็นแบบ porous structure นะครับ เพราะว่าในส่วนของ nutrient กับ waste product เนี่ยจะสามารถเข้าออกได้นะครับ ในท้องตลาดปัจจุบันก็มีอยู่ด้วยกันหลายแบบนะครับโดยส่วนใหญ่ถ้าเกิดเป็นชนิดก็จะแบ่งเป็นแบบแผ่นนะฮะกับเป็นแบบในส่วนของเจลที่จะฉีดเข้าไปในบริเวณ defect แล้วก็เกิดการ forming เกิดขึ้นนะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการใช้ MASS เข้ามาช่วยนะครับ ย้อนกลับไปที่scenario แรกนะครับ ก็พบว่าในส่วนของคนไข้ของเรานะครับ ถ้าเกิด outcome ของคนไข้ที่จะ predict ว่าไม่ดีมีอะไรบ้างก็จะมีส่วนของ BMI แล้วก็ในส่วนของ size นะครับ แล้วก็ในส่วนของอายุที่มีอายุ 50 ปีนะครับ สุดท้ายก็จะฝากนะครับ ถ้าเกิดการทำ microfracture เนี่ยเป็น procedure ที่ทำง่ายครับ แต่ว่าเราควรจะเลือกคนไข้ให้ดีนะครับ แล้วก็ instrumentation เนี่ยเราควรจะเลือกในส่วนของ microfracture or ในส่วนของเทคนิคเนี่ยให้ถูกต้องนะครับ สุดท้าย result ก็จะออกมาดีตามที่เราปรารถนาครับ ขอบคุณและก็สวัสดีครับ